สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับประเด็นข่าวในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับ วันนี้อยู่กับผมชลัมพลสนธิครับ
และดิฉันวนาช่วยประดิษฐ์ค่ะ
ครับอย่าง อย่างของผมครับเป็นในเรื่องของประเด็นนะครับขบวนการส่งตัวชาวจีนนะครับขบวนการ คอลเซ็นเตอร์กับประเทศในวันที่สองของคุณวนามีประเด็นอะไรบ้างครับ
ของดิฉันนะคะก็มีเรื่องของการซักซ้อมแผนป้องกันแล้วก็ระงับเหตุค่ะ ซึ่งเป็นการเพิ่มทักษะให้กับเจ้าหน้าที่กรณีที่เกิดเหตุจลาจลขึ้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับน่าสนใจครับเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวแรกกันเลยนะครับเราจะไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอแม่สอดวันที่สองของการส่งตัวชาวจีนกลับประเทศวันนี้ครับกลุ่มกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า บี จี เอฟ นะครับได้มีการส่งตัวนะครับขึ้นเครื่องกลับประเทศอีกสามร้อยคนผ่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองตามมาตรการการดูแลความปลอดภัยของทางการไทยซึ่งวันนี้ครับมีหกเที่ยวบินเที่ยวบินละห้าสิบคนไปติดตามรายละเอียดกันครับ
วันนี้ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเครื่องบินเช่าเหมาลำ Airbus เอ สาม สอง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เอ็น ของสายการบิน China Southern Airlines บี สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ ซึ่งบินตรงจากเมืองหนานจิงสาธารณรัฐประชาชนจีนเดินทางถึงสนามบินลงจอดเทียบท่าอากาศยานสนามบินแม่สอดเพื่อดำเนินการส่งตัวชาวจีนขบวนการคอลเซ็นเตอร์กลับประเทศในส่วนของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีการเตรียมความพร้อมในการรับส่งชาวจีนจำนวนสามร้อยคนที่ถูกควบคุมตัวจากขบวนการคอลเซ็นเตอร์ในเมืองเมียวดีประเทศเมียนมาซึ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนำเครื่องบินหกลำมาลงจอดที่ท่าอากาศยานแม่สอดและรับตัวชาวจีนกลุ่มดังกล่าวกลับประเทศจำนวนหกเที่ยวบินเที่ยวบินละห้าสิบคน โดยเที่ยวบินแรกของการรับตัวในวันที่สองมาถึงในช่วงของเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเพื่อรับคนจีนจำนวนห้าสิบคนชุดแรกของวันที่สองในการส่งตัวชาวจีนกลับประเทศส่งตัวจากเมืองเมียวดีประเทศเมียนมาในเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีเข้าสู่ขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองของไทยซึ่งบรรยากาศโดยรอบสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองมีการคุ้มกันตรึงกำลังจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูชุดรักษาความปลอดภัยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทางการจีนอย่างรัดกุมซึ่งได้มีการนำรถโดยสารปรับอากาศเดินทางผ่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองข้ามพรมแดนไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาเพื่อที่จะรับตัวชาวจีนที่อาจตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ที่อยู่ในการควบคุมของกองกำลัง บี จี เอฟ ในเมืองเมียวดีประเทศเมียนมาแล้วส่งตัวไปยังท่าอากาศยานแม่สอด ซึ่งจากการส่งตัววานนี้ทั้งหมดสี่เที่ยวบินเป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่งตัวชาวจีนกลับทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนอีกสองคนพบอาการป่วยจึงยังไม่ได้ส่งกลับซึ่งหลังจากการลงพื้นที่ดูแลความเรียบร้อยในการส่งตัวชาวจีนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนวานนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนพลเอกอ่องซอซอ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยของเมียนมายืนยันว่าได้ทำงานล่วงหน้ากันมา หนึ่งถึงสอง เดือนแล้ว การเดินทางมาจึงมาดูการปฏิบัติงานไม่ได้มีการปรากฏตัวมาด้วยเพราะฉะนั้นชายแดนเกี่ยวข้องหลายกระบวนการถ้าไม่จับมือร่วมกันหรือให้ใครคนใดคนหนึ่งทำเป็นไปไม่ได้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะเคารพอธิปไตยของแต่ละฝ่ายและจะปฏิบัติตามกฎหมายท้องถิ่นของแต่ละประเทศ หลังจากนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์จะพูดคุยกับภาคีระดับรัฐมนตรีทั้งสามฝ่ายและกระทรวงการต่างประเทศรับรู้เรื่องนี้แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเกิดขึ้นทันทีเมื่อพร้อมเพราะทุกฝ่ายคุยกันหมดแล้วขณะนี้กำลังหยิบเอากฎหมายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมที่จะมีทั้งทหารและฝ่ายปกครองโดยให้แม่ทัพภาคที่สามเป็น single command ในการสั่งการจะมีโฆษกคอยชี้แจงอย่างต่อเนื่องจะได้ความชัดเจนจากทั้งสามฝ่ายรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศด้วยโดยจะรีบตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมขึ้นโดยเร็วเพื่อให้มีภาคส่วนที่รับผิดชอบอย่างชัดเจนเพราะมีกฎหมายรองรับ ส่วนชาวต่างชาติอื่นๆที่กองกำลังชาติพันธุ์ได้ควบคุมตัวไว้รอส่งตัวกลับนั้นนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าทางการไทยไม่สามารถรับตัวมาดูแลได้จึงขอให้สถานทูตแต่ละประเทศที่มีความพร้อมประสานงานกลับมาก่อนก็จะให้ทางเมียนมาส่งตัวกลับทันทีโดยไม่ต้องให้พักในประเทศไทยซึ่งจะต้องคัดกรองว่าเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์หรืออยู่ในแก๊งอาชญากรรมหรือไม่
เท่า